ผมรองศาสตราจารย์ดร.ถนอมจิตร์ ชุ่มวงศ์อันนี้คือตำแหน่ง ทั้งทางวิชาการและตำแหน่งทาง วุฒิการศึกษานะก็ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอาจารย์อยู่ ที่ภาควิชาประติมากรรม เขาคงเห็นความสำคัญที่ว่าผมดูแล2หลักสูตรก็เลยต่ออายุราชการให้ผมโดยเฉพาะหลักสูตรอนุรักษ์ศิลปกรรมทั้งที่เราไม่ใช่คนที่จบทางด้าน อนุรักษ์ศิลปกรรม คือก่อนหน้าโน้นที่เรามาเรียนศิลปะนะ เอาย้อนไปถึงนู่นเลยนะตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดนะว่าศิลปะมันจะเป็นเส้นทางชีวิตของเราเนี่ยณปัจจุบันนี้เราก็คิดเพียงแค่ว่าอยากจะปั้นรูปอยากจะวาดรูปแค่นั้นเอง นักจิตวิทยาหรือว่านักปรัชญาเขาก็ลงความเห็นกันแล้วนะมันทำให้คนมี จิตใจดีงามมีอารมณ์ที่สามารถที่จะไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคม แล้วก็ทำให้สังคมมันมีความ ประสานกลมกลืนกัน มีความเชื่อมสัมพันธ์กันด้วยคลื่นของความชอบความพอใจในเรื่องของศิลปะทำให้คนในสังคมกลุ่มนี้ไม่แตกแยกกันนะครับในทางความคิดนะครับคือศิลปะนะมันไม่มีขอบเขตมันไม่มีพรมแดนไงครับ สังเกตไหมว่าเวลาเราไปแลกเปลี่ยนอาจารย์แลกเปลี่ยนนักศึกษากับ นานาชาติต่างชาติว่าไปประเทศนู้นประเทศนี้นะ เราไม่เคยคิดเลยว่าชั้นชาตินั้นคุณชาตินี้หรืออะไรอย่างนี้นะในศิลปะไม่มีเลย ตอนที่เข้ามาตั้งแต่แรกเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าผมจะมาเป็นอาจารย์ก่อนหน้าโน้นเนี่ยผมไปเป็นประติมากรอยู่กรมศิลปากรครับอยู่2 ปี แล้วในช่วงนั้นนะก็มาเรียนปริญญาโท ไปพร้อมกันด้วยขออนุญาตทางกรมศิลปากรนะเขาก็อนุญาตคือปริญญาโทตอนนั้นเนี่ยพออยู่ในปีที่2วิชาที่ว่าด้วยต้องเข้าห้องเรียน ก็หมดไปนะครับเราก็มีเวลาที่ทำงานในกรมศิลปากรไปพร้อมกันด้วยก็หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ที่คณะจิตรกรรมก็เปิดประกาศรับสมัครอาจารย์ แล้วก็อาจารย์ที่คณะจิตรกรรมบอกว่ามาสมัครหน่อยสิแล้วผมก็บอกอาจารย์ผมไม่น่าจะมีคุณสมบัติที่มาเป็นอาจารย์นะเขาบอกว่าจริงๆความเป็นศิลปินความเก่งของคุณนะไม่ได้เก่งศิลปะเท่าไหร่นะแต่ว่าคุณมีความรับผิดชอบเขาบอกว่าอันนี้คือคุณสมบัติความเป็นอาจารย์รู้สึกว่าเราเป็นอาจารย์จริงๆก็ตอนที่อายุที่แบบเลข5แล้วนะก่อนหน้านี้เรายังรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นอาจารย์นะ รู้สึกได้ก็หลังจากที่ผมเรียนปริญญาเอกมาผมรู้สึกว่าผมเป็นอาจารย์มากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เราสอนแบบศิลปิน สอนแบบช่าง สอนแบบ คนที่เคยทำงานแล้วก็สอนให้กับลูกศิษย์สอนให้กับ เด็กๆที่เขา แนะในลักษณะการแนะนำเรื่องโน่นนี่นะแต่พอเราเรียนปริญญาเอกเรารู้สึกว่ากระบวนอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องมีการวิเคราะห์แม้กระทั่งเด็กนักศึกษาว่าเขามีบุคลิกลักษณะอะไรยังไงที่เราจะป้อน คือความเป็นอาจารย์มันเริ่มแบบแยบยลมากขึ้นอ่ะอันนี้คือลักษณะความเป็นอาจารย์ความเป็นครูนะ หนึ่งทำงานศิลปะสองเนี่ยคือเมื่อปี2 ปีที่ผ่านมาผมไปทำงานวิจัยแล้วก็เขียนหนังสือแล้วเขียนตำราครับเราเขียนเอกสารหลายๆเล่มเนี่ยตอนนี้ยังคาอยู่ประมาณสัก2 เล่มเนี่ยนะ ก็รู้สึกว่าเอ้ย เราไม่มีเอกสารในเมืองไทยอ่ะส่วนใหญ่ตำราที่เป็นทางด้านศิลปะนะส่วนใหญ่เราก็ไปแปลจากฝรั่งหรืออะไรแต่เราคิดว่าไอเอกสารที่เกี่ยวข้องกับทางด้านประติมากรรมโดยเฉพาะประติมากรรมนะครับเราก็อยากจะเขียน แต่ทำงานศิลปะยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วล่ะเพราะว่าได้เตรียมการไปละทำห้องเก็บโรงเก็บทำคล้ายๆเป็นสตูดิโอเก็บงานศิลปะตั้งแต่20 ปี 30 ปีที่แล้วสะสมไว้งานเพ้นผมมีเกือบร้อยนะแต่พอเก็บไปพอมีคนละแวกนั้นนะเขาก็อยากจะเข้ามาดูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คิดว่าอนาคตข้างหน้าน่าจะเป็น สถานที่ที่หนึ่งที่คนเขาอยากไปดูได้นะ เจนเด็กก่อนกับใหม่ยุคปัจจุบันใช่ไหมครับก็ต่างกันครับต่างกันเยอะปัจจุบันเนี่ยความรู้เยอะเรื่องเยอะรู้เยอะไปหมดแต่ว่าไม่รู้จักตัวเองว่าตัวเองจะต้องการตรงไหนแค่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวมันเยอะเกินไป บางครั้งไปสนใจเรื่องข้างนอกเยอะมากเลยรู้เรื่องหมดทุกอย่าง แต่ลืมว่าตัวเองก็ยังแบบ จะทำยังไงในสิ่งที่ตัวเองจะเป็นหรืออะไรเงี้ยซึ่งแต่ก่อนนะถ้าเทียบผมแต่ก่อนเนี่ยคือเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรไง สังคมเราก็ไม่ค่อย รู้เรื่องอะไรแต่ก่อนมีแต่วิทยุโทรทัศน์ในยุคนั้นก็ขาวดำอ่ะเพราะเราเรียนปั้นอาจารย์เขาก็ซื้อโทรทัศน์มาให้เครื่องหนึ่งก็เป็นขาวดำเพราะฉะนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตไม่มีโทรศัพท์ไม่มีความต่างมันถึงได้เห็นชัดไงว่าเด็กรุ่นก่อนกับปัจจุบันเนี่ยต่างกันแต่ถามว่าสอนยากไหมระหว่างแบบ ยุคแรกๆที่ผมเข้ามานะ กับยุคมาปัจจุบันเนี่ยง่ายยากต่างกันครับปัจจุบันเนี่ยพูดแป๊บเดียวก็เข้าใจครับก่อนหน้านู้นยกตัวอย่างบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ หนังสือที่จะอ่านทางด้านศิลปะก็ไม่ค่อยมีแต่ปัจจุบันเนี่ยอยากรู้ก็แค่อยู่ปลายนิ้วตรงนี้ แล้วเดี๋ยวนี้สื่อมันค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะสื่อที่เขาก็ต้องทำคอนเทนต์ที่มันได้ยอดนะครับไอ้คอนเทนต์ต่างๆเหล่านั้นมันให้อารมณ์ความรู้สึกและอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหล่านั้น มันทำลายสมาธิเรามันทำให้เราดูต่อเนื่อง พอดูต่อเนื่องเราเสียเวลาวันหนึ่งเรามีกี่ชั่วโมงเองต้องมี limit บ้างคือจริงๆงานคนที่เรียนทางด้านศิลปะเนี่ยเป้าหมายเพื่อมันเริ่มที่ตัวเราเองคำว่า individual นี่แหละก็ต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวเองสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็ทั้งสองอย่างทั้งช่วยกันดูแลของเก่า ที่มีอยู่ อย่าไปทำลายนะครับ แล้วแม้ว่าเราจะต่อยอด ก็ถือว่าองค์ความรู้เดิมๆแม้ว่าเราจะบอกว่าเฮ้ยความเชื่อแบบนั้นมันไม่มีอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาทิ้งได้เลยเพราะว่ามันเป็นความเชื่อปัจจุบันเป็นระบบวิทยาศาสตร์แต่จริงๆแล้วมันคือไม่ว่าจะระบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยศิลปะมันเป็นตัวหนึ่งที่จะเป็นสื่อทำให้คนมีสำนึกได้นะครับว่าอันไหนผิดอันไหนถูกศิลปะทุกชิ้นแม้ว่าศิลปะชิ้นนั้น จะบันทึกด้วยอารมณ์ชั่ววูบของศิลปินคนนั้นแต่พอคนที่มาเสพในยุคต่อไปข้างหน้าเนี่ยเขาจะได้เห็นและเขาจะวิเคราะห์ได้ว่ายุคนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีหรือไม่ดีเขาจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตัวหนังสือมันเปลี่ยนแปลงได้นะแต่ศิลปะมันมาทั้งประวัติศาสตร์และก็บ่งบอกได้ถึงวัฒนธรรม ถ้าลึกๆลงไปอีกก็เป็นเรื่องของความเชื่ออีกถ้าในกรณีที่งานศิลปะชิ้นนั้นมันเกี่ยวข้องกับเป็นกลอุบายเป็นกลยุทธ์ที่จะทำให้กลุ่มคนคนนั้นปฏิบัติดี นะอยู่ในกันอย่างมีความสุขศาสนาพุทธเราเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ต้องการให้คนอยู่อย่างมีความสุข ถ้าคุณถือศีลห้าศีลแปดคุณก็ต้องมีความสุขเนี่ย ทำไม พระสงฆ์ถึงมีรูปปั้นทำไมถึงมีนู่นนี่ที่จะงานศิลปะทั้งนั้นอะไรไม่รู้แบบของศิลปะทั้งนั้นนะสื่อศิลปะทั้งนั้นเนี่ยถ้าพูดปากเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลืมใช่ปะแต่พอมันรูปงานศิลปะหนึ่ง พอเห็นศิลปะก็อยากเข้าไปดู แม้มันก็ดึงดูดละ เพราะฉะนั้นผมบอกว่ารูปแบบศิลปะเป็นรูปแบบสื่อที่สามารถเข้ากับ ประชาชนได้ดีที่สุด ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย นั่นก็ฝากคนรุ่นหลังเลยกันว่า อย่าลืมคุณค่าของศิลปะ แม้ว่าปัจจุบันอาจจะมองในมูลค่านะครับแต่คุณค่าของศิลปะจริงๆเนี่ยมันมีประโยชน์ในเรื่องของ ทำให้สังคมมีความสุข นะมีความสุขความเจริญนะครับ ครับครับสวัสดีครับ